อันนั้นไหมเกี่ยวขอแม่เมิ่ม ให้มันเกิดหลายๆ ห่วย พลิกประตูรถเลยนะเมิ่มคราวนึง นี่ก็นะครับเป็นบริเวณ หน้าบ้านนะครับเพราะว่างูมันหลายพี่น้อง หญ้าพวกนี้เขาก็ ไอ้ นะครับเอาใส่พุ่มไม้พุ่มไหลเขา นะครับ ว่าเป็นน้ำข้นดันดอก เป็นน้ำข้นดันไว้ แมน
นี่นะคันหยามันล้ำไปหนีมันถึง
ก็ยังว่า พูดในทางทางพุ่นมันลามดีอะเด้มึง ทางทางพุ่นมันกำลังลาม แต่ว่ารถรถแล่นดูว่า เนี่ยเพราะมันลามแล้วมันมันมันสิเป็น เอาเสื่อมาปูเนาะ มาตรฐานเลยเด่นไหม นี่ไหม มันเป็นน้ำข้นปรับดินเนี่ยปรับดินเรียบมันก็เลยหญ้ามันเลยงาม แม่นบ่
เอาสาดมานอน
ได้บ่ยายพิน หมดแดงไหม ได้บ่ อะไรก็ แต่ให้พี่น้องเบิ่งดูหากินจ่อๆเนาะซ้ำนี่เนาะเจ้าก็ได้ เจ้าก็พอเพียงโพด ใส่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวแย่ไข่มดแดงก่อน ป้าพินชอบแย่นะครับ เมื่อมาเบิ่งมาไข่มดแดงน้ำล้อไหมมึงไปเบิ่งปลาไอ้วานมาหั่นนะ ห้ามลักเด้อห้ามลักเด้อ ห้ามคอร์รัปชัน ฮะ <coughs> ใส่ ใส่หางมดแดงป้าพิน โอ้ยเนาะเจ้าเนาะ นะครับกำลังปรับปรุงพื้นที่นะครับอันนี้ก็บ่ได้ปรับปรุงเพราะว่าที่ให้มันเรียบนะครับ เวลาแขกไปไทยมาเพิ่นก็สิได้ขับรถแล้วผมสิให้หญ้ามันเกิดเบิดเลยนะครับมันสิได้สวยๆนะครับเป็นเดินหญ้าถ้าปูนมันสิบ่ค่อยสวยปานใดครับ เปิดทางนี้นะ
เขาก็เงี้ยแล้ว
เนี่ย โอ้ยเจ้าประธานเขาดอก
อีกแล้วอยู่
ห้อยผู้ใดมาอันแย่แต่หึงนั่น อันนี้เป็นต้น สะเดาไอ้ ไอ้ขาวผ่องพี่น้องเด้อถวายพระขาวผ่องนะครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่ พุ่นละ
ใครบักหลายด้วย
เนี่ยผมผมผมหานออกลงเบิดเลยนะครับหานแล้วก็พอมันมันมันงามมันไปยังไง มีบ่ล่ะนั่น ลงบ่ แม่งข้างหลัง
เงียบไปเลยเนี่ย
ฮะ
ไว้เขาเงียบนะ
เออ
ใครเดียวมัน
ยังยังยังมีอยู่เสติ
เห็นไหมเห็นบ้าน
ใส่
นาคาอยู่ข้างกัน
เจ้าเตียนบ่นั่นแหละ อันเดเปิดเบิ่งเบิ่งมันลงมาน่ะ อยู่อยู่หนองพุ่นได้เจ้าไปเอาไป
เอาแล้ว
ได้บ่
ได้
แม่มันเอาใส่ไปเอาไปอำในเด้อไปใส่ต้มปลา
ใครบักหลายเลย
เอาผู้ใดคือได้มาแย่แต่หึงวะ
จากปุ่นนะ
เฮาคือนอนเฝ้าอยู่
นี่นะ
โอ
ใครจับ
้
สันหนัก
ขนาดนอนเฝ้าเด้อพี่น้อง
ปุ่นนะ
อันนี้ก็คือปืดปืดปืดเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันไหลลงนะ ประพินมันหน่อยเด้นะ จะคือว่าแย่ถึงถึงอีก
เดี๋ยวข้างหลังก่อน้
โอ พี่น้อง
ปุ่นนะ
เฮาบ่เห็นดอกเดี๋ยวค่อย
นี่ละใครในโป่ง
ค่อยถ้าเบิ่งบัดตอนมันลงมาพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ก็ที่เป็นต้นบักมี่นะครับผม ประพินต้นกัญชาผมคือเป็นจังซั่น โอ้ ต้นกัญชาลมวะ นี่ก็เป็นบักมี่หรือว่าบักขนุนพี่น้องเด้อ นี่ประเภทอันนี้ ที่ได้เห็นเบิ่งเบิ่งต้นนี้งามงามเบิ่ง ต้นผักปังยักษ์นะเนี่ยเห็นบ่ นี่ครับผมเอาผักปังมาเหน็บน้ำรองน้ำนะครับ ผักปังใหญ่นะครับเด้อนี่แซ่บนะครับผักปัง ลวก แล้วก็เป็นผักที่นะครับ เก็บกินง่ายเขาก็เลยเนี่ยครับเอาผักปังมา อันนี้เอามาจากสวนแม่ใบพี่น้องนี่โอ้ย ต้นซาก็ล้มโอ้ยตายต้นซาแต่ของก็ปลูกไว้เพราะได้พี่น้องเขาได้ใส่ต้มไก่ต้มกาต้มปลา เมื่อเมื่อต้นซาไอ้ล้มวะ โอ้ยอย่าว่าถอเอาไว้ใส่ต้มปลา ก็สีเขียวเนี่ยนี่ก็ได้ เจ้าเขียวซ้ำใดอีก เมื่อเมื่อผักปังยังงามเด้อเมื่อ นี่มาตัดต้นผักปังไอ้เด้อบ่มันหญ้าเด้อนี่ ผักปังยักษ์นะครับผมเอามาจากสวนแม่ใบนะครับอยู่ที่สีดาพี่น้องเด้อ นี่ผมเอามา ขอเรามานะครับผมก็เลยมาเหน็บใส่ร่องน้ำของน้องน้ำไหลนะครับมาที่นี่ นะครับมีอยู่สองจุดนะครับผม นี่ก็กำลังขึ้นนะ
ไข่มดแดง บน
ไข่มดแดงลงมาแล้วสิ ใส่นั่น เออ จะหากินจ่อครับเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ เท่ไหมมดแดงนะโอ้ย นี่ครับอยู่สวนเฮาเลยนะครับ <laughs> น่าเกลียดเพราะละวะ <laughs> ทั้งแม่เปียงพี่น้อง พอดีเอาไปใส่ต้มปลานิ้นใหญ่เฮาเดี๋ยวสิพาเบิ่งปลานิ้นใหญ่ครับผมวานบาทเดียวนะครับ
เป็นแง่บนเลยแพะ
ใส่ทั้งไหนอีกหังใดไปไปไม่ใช่อู้ มดแดง มดแดงกัน มันไข่เดียวเอาไปปล่อยไปพุ่นละ พี่น้องบ่หน่อยนะครับเดี๋ยวไปซาวไปเบิ่งนะครับหลังจากตัดเฮากับมาโรยนะครับผมใส่พุ่ม จังซี่แหละครับคุ้มไว้บ่ให้หญ้าขึ้นได้เวลาเฮาตัดหญ้ามันก็ตัดง่ายครับ
ตัดง่ายมันบ่ถือใกล้ต้นไม้
แม่นมันบ่ถือใกล้ต้นไม้นะครับเพราะว่า อีแพะตัดหลายขาดหลายต้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จ้างบอกให้มาตัดหญ้าตัดต้นไม้กันทิ้งเนาะ เฮาเอาคุ้มไว้แซ่บหญ้ามันขึ้นบ่ได้นะครับพี่น้องนะ ลักษณะจังซี่แหละ
ถ้ามันใกล้ต้นไม้บ่ได้อันตราย
มีหางใหญ่บ่พิน เฮาคุ้มไว้แล้วมันสำบายดีตัว เฮาตัดได้สบายเลยนะครับพี่น้องนี่ หญ้าก็เป็นประโยชน์นะครับในสวนเป็นปุ๋ยเป็นนั่นเป็นนี่ไปนะครับ เดินเป็นนอนดีดีพี่น้องเบิ่งหญ้านะแพะมันขึ้นนะ เบิ่งยัง
ทางนี้ท่านไปปัดอยู่
เดี๋ยวไอ้ไอ้ว่าเสียนมันปรับตรงนี้เด้
นั่นแหละ
ให้หญ้ามันขึ้นจังซี่เลย เดี๋ยวมันต้องเอาตัวนี้ออกเลย แล้วเฮาปรับเรียบๆแล้วหญ้าพวกหมู่นี้จะได้ขึ้น แม่นบ่ล่ะ มันสิได้พอต้นยางนาขึ้นมันก็สิได้งามเลยอะไร ไปยัง อันนี้ก็ไถไว้แล้วพี่น้องเด้อ เอออู้ยแห้งไว้ไว้พี่น้องมันแดดสองสามมื้อไหม ข้าวเดียวแดดเหรอ เมื่อนั้นก็เอาอึ่งโอกมาปล่อยจากสามโล นะครับในป่าพยุงนี่แหละมันบ่ไข่ผมเลยบ่กินนะครับก็เลยเอามาปล่อยอึ่งโอกนะครับ นี่สามารถลงเชียร์เฮ็ดได้แล้วนะครับในโซนข้างหลังนี่ คือเป็นป่าเป็นพืชลงเบิดเลยนะครับผม อันนี้ก็ว่าสิเฮ็ดห้องน้ำนะครับแต่ว่างบประมาณรองงบประมาณแผ่นดินก่อน จัก กะหลายห้องเติบนะครับผมว่าสิเฮ็ดห้องน้ำตรงนี้แหละ เวลาเฮาแขกไปไทยมาจะได้เข้าห้องน้ำนะครับมีน้ำอาบน้ำหยังตรงนี้นะครับตรงผมตัดต้นได้ อย่างกับบักทันออกนะครับเนี่ยสามล็อกนี่แหละว่าสิเฮ็ดห้องน้ำนะครับ ใส่ละแง่ไป โอ้พี่น้อง ฟ้าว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  เอา เปิด หังนี่กับบ่มีอยู่เด้อบ่พิน ใครตินะนะ เปิดตรงพี่น้อง เบิ่งมันหล่น เบิ่งไข่มันหล่นครับ
ไม่นอน
หากิน จ่อจ่อเลยพี่น้อง
บ่ใครมาหลายวะ
อันนี้ก็หลังบ้านเขาเลยนะครับผม นี่ก็ว่าสินะครับถ้ามีเวลาก็สิปลูกผักเพิ่มนะครับ
ทางนั้นหลายพวกห้อยก้นเงียกันเนี่ย
ผู้ใดก็ตาดีเลย
จัก
ไม่มันอ่อนไม่มันอึดอยากปานนั้นดิพี่พิน
เบิดดอก
ฮะ ปลูกไผ่เป็นร้อยๆกอไผ่มีจะกล้ำเลยมันแมวก็ได้ อันนี้ก็เป็นสะเดาเอามันหลายหังตัวพินนะ โอ้ย มันบ่แม่นได้หลายแล้วบ่
หลายแล้ว
พอละ
แต่ตรงนี้เรา
อืมเพราะว่ามันสิมันสิเป็นแบบเป้งกันเนาะ แง่คือเก่า
มี
เออ
มีบ่ดุทางไหน
มันคือหังหังใหม่ตัวพินนะ
ทางไหน
มันเป็นหังใหม่ๆอยู่
ทางตรงนี้ มี
มีอยู่เด้
เดี๋ยว
มีอยู่ บ่บาปเงาะอะไร
ไม่อ่อน
หากินในสวนเลยพี่น้องเด้อตะกี้นะครับสิหาหมดแดงแต่ละหังครับ ยางเป็นโลนะครับพอจะได้กิน
ล้นลงไปแล้ว
ดูนี่ยางยางหลังบ้านได้เลยนะครับ พอแล้ว ได้ได้บุ
ได้บ่
เฮ้ย มีอยู่ป่ะพิน นี่ได้จะเครื่องก้อยอยู่ดอก นี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องมดแดงนะครับ อืม โอ้มดแดงพี่น้องเอ้ย หญ้ากำลังขึ้นพี่น้องเป็นร้านหญ้างามงาม โอ้โอ้ยออกเลยว่าหญ้าไหม บ่ปรับดอก เงืดไหลวะ ปรับระดับที่นั่นแล้วมันคอยล้ามไปเป็นบ่ โอ้งามงามพี่น้อง ลมลื่นนี่ลิ เออ นี่ครับมันกำลังลามมานะครับพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจเฮาได้สบายเลยครับข้างหน้าก็สิปรับพื้นที่นะครับผม ปรับพื้นที่ ร่มรื่นอันนี้ปกข้อ ปกข้อไอ้ ผมเอาไหนมันหยอดนะครับเด้อกำลังขึ้น เป็นหมากแล้วล่ะแต่ว่าพระท่านได้กินอยู่ นี่ผมเอาไหนมันหยอดนะครับนี่ ต้นใหญ่แล้วนะครับสามารถเป็นโฮมเป็นเงาเขาได้เลยนะครับ นี่ต้นนี้ ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นพยุงไหหลำพี่น้องเด้อ ไหหลำนะครับต้นใหญ่แล้ว ปลูกไปเท่านั้นแหละครับกุ๊กบ่ได้ตัดดอกปลูกประดับประดาไป นะครับ ตัวนี้ผักข้อนะครับผักม่วง อันนี้คือบริเวณหน้าสวนของเขาหลายๆคนอาจจะบ่ทันเคยเห็นนะครับ หน้าบ้านเขามองมอง ร้านจอดรถนี่ มองจอดรถเจ้าของครับทั้งรถไถลงกันไปถ่า นะครับเจ็บเพราะว่า หน้าฝนมันมีโรงจอดรถนะครับ ตัวนี้ นั่นแหละ อันนี้ก็เวลาเขา นั่นเขาก็ไหว้ นะครับมี ศาลนะครับอยู่หน้า <coughs> โอ้ลมเลื่อนดีพี่น้องลมเลื่อนดีดี ตัวนะ แล้วก็มีดอกไม้นะครับปลูกข้างๆครับผมไว้ เด็ดไหว้พระไหว้เจ้าได้นะครับเบิ่งพี่น้องพยุง เมื่อพยุงต้นนี้เฮาเฮ็ดจังไดเฮาเอาเสียกดึงขึ้นมาบ่ เมื่อ อันมันล้มแม่เหมือนนั่นแหม มันบ่ล่ะมึงเบิ่งเบิ่ง เอ็นเขาก็ยังพุ่นน่ะ ต้องเอาเสียกผูกแล้วก็มัดดึงมาวะ เบิ่งมันมันมันล้มพี่น้อง แล้วมันเอ็นเลยนะครับต้นพยุงผม อันนี้ก็เป็นต้นเกาลัดนะครับ <coughs> เกาลัดก็ได้กินอยู่ปีละ สิบกว่าหมากอยู่ เนี่ยปลูกตะโดนแล้วบ่ทันไปใส่มาใส่อยู่ ฝุ่นก็ใส่อยู่ที่พี่น้องเดี๋ยวจะมาใส่อีกนะครับต้นเกาลัดเฮา ปลูกโดนเติบแล้ว เนี่ยสำหรับเกาลัด ร่มรื่นแล้วพี่น้อง แล้วโอ่งอันนี้ก็ ที่ย้ายออกพี่น้องเด้อ แดดลมลมตกบรรยากาศอย่างดีนะครับพี่น้องสุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาพี่น้องเด้อปลานะครับ อันนี้ก็บริเวณหน้าบ้านเฮา นะครับ อันลังเทียก็นอนกลางเดินนะครับ จะมีพวกไม้ไหล ต่างๆนะครับไม้ประดับ ไม้มงคลนะครับผมเต็มเลยอันนี้ก็เป็นเบี้ยนะครับเบี้ยพริก แต่ว่าบ่พอดอกเพราะผมต้องไปเอามาอีกนะครับ พอบ่มีเวลาพอดอกครับซื้อเขาดีกว่าซื้อเขาถาดละร้อยก็คุ้มแล้วดีกว่าเขาไปเสียเวลานะครับ เพราะว่าค้านเพาะ ซื้อเขาเจ้ามานะครับ เขาก็มาเพาะแต่ว่าอันใดที่มันเป็นพันธุ์พื้นบ้านเขาก็จังเพาะเองนะครับผม นี่เป็นไม้ประดับนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วที่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับจ้ะ กินส้มกระแซบนะครับพี่น้อง เห็นป่ะ กินส้มกระแซบนะครับตัวนี้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ปลูกติดบ้านเลยครับ <coughs> เนี่ย กะเวลาเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็เก็บเอาผู้ละ ผู้ละถุงหมดแล้วครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่มีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นหกต้นนะครับผม แล้วก็ปลูกเพิ่มเมื่อก่อนนี่ เกิดเออขุดขุดเบี้ยมันนะครับที่ไหนมันหล่นแล้วมันเป็นต้นมาพี่น้องแล้วผมก็ปลูกเพิ่มเลยครับเอาเอาออกจากกระถางแล้วก็ปลูกลงดินเลยนะครับ หลายอยู่นะครับนี่นะหน่วยมันงามนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง เฮ็ดเป็นยาได้ครับผมเคยต้มอยู่ครับหม้อหนึ่งครับกิน กินมาเบิดนะครับเฮ็ดเป็น หวานหวานนะครับนี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ <coughs> เป็นยานะครับพี่น้อง เป็นยาอย่างดีเลยนะครับหรือว่าได้กิน ผลสดก็ได้นะครับ คนแจวกินก็ได้นะครับเนี่ยแต่ว่ากินโอ้น้ำลายแตกพี่น้องกินก่อน อืม ส้มแห้งหลาย เปรี้ยวนะครับ ย้ายออกไปต้นหนึ่งนะครับผม เพราะว่าแตะกอนผมก็บ่คิดว่าผมจะเฮ็ดแบบนี้เนาะ ผมปลูกอยู่ข้างในพุ่นครับ ปลูกหม่องที่เขาเฮาเฮ็ดห้องรับ ห้องไว้ถ่าย ไอ้พี่น้องมายามนอนนะครับนี่หม่องนี้ห้องเก็บของห้องนอน เดี๋ยวนี้ก็เลยย้ายออกไปไปปลูกตายเขารอนะครับก็เลยปลูกขึ้นมาใหม่เบิดแล้วครับใหญ่ทันกันเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับอันนี้คือพืชบริเวณรอบรอบบ้านเฮานะครับรอบกระท่อมนาหน่อยเฮานะครับพี่น้อง ตัวนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นผลอีกนะครับออก ออกมาออกผลคือกันเลย ดูนี่ โอ้หมดแดงก้อยพี่น้องเด้อ นี่ บ้านบาทหนึ่งนะครับว่านะ ประตูนี่แหละไปต้มในบ้านนะครับต้มให้ผู้เฒ่ากิน นี่ แต่พองามๆครับผมปลา นั่นแหละหมดแดงมาหันก็จะเอาไปต้มใส่หมดแดงครับมีไข่พร้อม นี่ครับเดี๋ยวกะทิเอากัญชาไปน้ำจาก จากยอดสองยอดนะครับผมพอได้ใส่ต้มตัวนี้แต่ตัวนี้ก็ใหญ่พอแห้งนะครับพี่น้อง ใหญ่อีหลีนะครับนะ พี่น้องเบิ่ง โอ้โอ้ พูดนะ พอพอได้ต้มนะครับ ย้ำอยากจังหวานนะครับย้ำไม่อยากผมก็บ่ค่อยได้หวานนะครับ ว่าสิต้มปลากินแรงนะครับตัวนี้ ตัวบักใหญ่นะครับ ปลานิ่นนะครับเมื่อวานก็เก็บผักหวานเก็บบักม่วงมื้อนี้ก็นี่ครับอยู่สวน นะครับ ตัวนี้ มาจากทรงงานนะครับก็เลย ยามแลงจังซี่ครับเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก็แล้วก็สิไปหาเบิ่งไร่อีกครับเพราะเฮ็ดมันสำปะหลังอีกนะครับ ก็สิขึ้นไปเบิ่งไร่อีกครับยามแลงๆจะหาโมงแลงครับเพราะมันมันถูกฝนแล้วมัน ผมหว่านไอ้ปุ๋ยไปแล้วมันสิเป็นจั่งใดแหน่บุครับก็กำลังขึ้นกำลังงามครับมันสำปะหลัง เดี๋ยวพามาเบิ่งบักม่วงหาวมะนาวโห่ <coughs> ตัวนี้นะครับ ร่มรื่นนะครับพี่น้องร่มรื่นขนาด เนี่ยเป็นถนนนะครับแต่ละ กลางน้ำนะครับมองกินเหล้านะครับผม มองพักผ่อนหย่อนใจแหละครับพี่น้องว่าไง นี่ นี่อูเปอันนึงนะครับผมแขนไว้หันผู้ใดอยากนอนนะยามเว้นก็นอนแต่ว่าพูดครับห่มไผ่เย็นนี่ดีครับผมไม่ไปนอนได้ได้ ได้งีบนึงอยู่หัน เนี่ยเป็นต้นบักม่วงต้นบักม่วงต้นนี้ก็เป็นต้นบักม่วง ตอนที่ว่ามาเจาะน้ำบาดาลแล้วเอาในมันฝังนะครับ เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้นะครับมันก็พุ่นละใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่พุ่นละครับในสวนแต่ว่าก็ต้องตัดแต่งกิ่งลงนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง เฮ็ดยาได้นะครับผม บางหม่องเขาเจ้าปลูกเป็นไรเลยนะครับเขาเจ้าเอาไปเป็นยาให้จังไดบุ ผมก็บ่รู้คือกัน นี่ โอ้ย พุ่นน่ะ แม่น เห็นเห็นเดี๋ยวไอ้ว่าสิไปหาซื้อกอบอยู่ แม่น ไม้กอบ บักกันบักฮุงกำลังขึ้นครับพี่น้องบักฮุงปลูกรอๆน้ำประมาณจักหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดต้นได้อยู่นะครับ เอาหนุ่มบักม่วงมาจากทางไหนล้นมาจากทางไหนล่ะนี่ ถูกยังงามเลย เมื่อบักม่วงน้อยนี่ยังงามเลยวะ
มันน
บ่ นี่ครับอันนี้ก็ ผู้ใดอยากพักผ่อนก็มานอนได้นะพี่น้องเด้อมีอูเป้ให้อย่างดีนะครับ นอนได้นะครับผม แต่ว่าแตนหลายๆพี่น้องพุ่นแม่ม มันต้องได้ไปเบิดตัวนี้ นวล คั่นนะ
หางบ่อยู่ทางใต้เป็นหาง
แตนว่าเมื่อม โอ้ยหาบ่เนาะ นี่ครับมึงนี่ครับยามเว้นยามหนัง หมู่มายามพี่น้องมายามมันก็ เรียกนั่งหม่องนี้นะครับส่วนมาก แต่ว่าผมมีหม่องนั่งเด็ดก็นั่นคือพุ่นละภูมิไผพุ่นครับบัดทีนี้ แตนแหม
แกนเขาผู้ใดว่าตอง
โอ้ยตอดอ้ายแล้ว บ่เห็นเป็นหยังเด้ล่ะ
มาปกติ
เฉยๆ
อย่าว่าบ่มา มันที่บ่มาเขาบ่ต้องจ่ายเงิน
พูดเลย ไปบ้านปุ๋ย ผู้อื่นนะ
บ่มา
นี่ก็เป็นพืชต่างๆปลูกไปนะครับพี่น้อง
ของใครล่ะ
เดี๋ยวก็สิหดน้ำนะครับลืมหดน้ำเหมือนกันนี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแต่ว่าสิมารับงานเพิ่น
จังมาชมคลิป นะครับต่อไปเลยอันนี้ก็คือพาชมบริเวณหน้าบ้านนะครับเอาหมอนี่ยังเห็นยังนี่
นะครับเอาชีวิตจะดีครับ
ตัดหญ้าเสร็จแล้วทีนี่
ตัดแล้วครับ
มันก็สิคิ้วพอละวะ เป็นไง
นี่ครับหลังเลิกงานครับ
หลังเลิกงาน
หลังเลิกงานครับ
เฮ็ดหยัง
เอานอนแล้วครับ <laughs> เวลานอนครับนอนนอน
<laughs> ปูเพิ่นเห็นแต่น้ำหญ้าพี่น้องเบิ่ง
ครับนี่แหละ
โอ้
ชีวิตคนสวนเป็นความนี่แหละครับ
อื ม
<laughs> ของเฮียไพฑูรย์เนี่ยครับนี่
เนี่ย
ครับนี่แหละ
นี่ติ
ครับ
หญ้าสากก็บ่ต้องปู
สารไม่ต้องปูครับหยา
หญ้าก็ตัดเอง
เงี้ยครับ
นอนเอง
ครับ
ปะพินใส่เอาหมดแดงไหมพี่น้องเบิ่งไหม
จังไดคือเอาสไปมา
ก็ยังว่าอยู่นี่
เอาออกไม่ได้ออกไม่ได้อันนี้ออกไม่ได้มัน
เกินไปพวกละวะ
โอ้
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ปะพินเอาบ่มีเบียร์ถอนเด้อ เงินใดเอานั่นก็ได้ดองสมเป็นไดมาเฮ็ดสวนอยู่นี่ล่ะมีความรู้สึกเป็นไดครับลูกพี่
นะครับสุดยอดครับชิวครับ เมื่อยยังครับเลยครับรู้สึกเมื่อยยังครับ
ฮะ เฮ้ยเฒ่าแก่
ก็คือสกิ
<laughs> เจ้าของสวนเด้อพี่น้องน่ะ เป็นไดมื้อใดที่ออก
เมื่อ
มื้อใดที่ลาออก
บ่โดนครับ
บ่โดน
<laughs> บ่โดน
คุยกันว่าหั่นแล้วบ่
คุยกันมาหันแล้ว
ผมสิไปขับรถอิหยังเกาะ
รถส่งของ
รถส่งของอยู่ไสเกาะ
อยู่โนนสูงไกลชัยภูมิครับ
โนนสูงโอ้ไปไปเลยไปมื้อเลย
บ่ครับแล้วแต่ลมดอกยกไปดอก <laughs> คิดว่าซื้อดอกครับ
<laughs> โอ้
<laughs> คิดว่าซื้อ
คักเนาะเอาดึกเอาอันเบิดสวนรถประพินมื้อนี้เฮาไข่มดแดงเฮานี่เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนพี่น้องฮ้อนแดดบ่มื้อนี้
ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อน
นอนเว้นจักชั่วโมงมื้อนี้
สามชั่วโมงแดดฮ้อนแม่น
สามชั่วโมง เฮ็ดงานมื้อละสองชั่วโมง
เฮ็ดงานเมื่อสองชั่วโมงเฒ่าแก่บ่อยู่ครับเฒ่าแก่อยู่ค่อย้เฮ็ด
มันก็ โอ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดงานเอาหน้าเด้
บ่ครับไปเอางานเอางานดับหลังนี่แหละ
โอ้ โอ้น่าเกลียดอีหลีว่ะเฮ็ดงานมื้อละสองชั่วโมงนอนมื้อละหกพี่น้อง
เมื่อเมื่อสามเมื่อสาม
อืม
ไล่ออกเกียว่าไล่ออกครับ
อืม อืมลูกพี่มาจังเฮ็ด
ลูกพี่มาค่อยเฮ็ดเฮ็ดลูกพี่มาเฝ้าจับยกเรียนเลยครับ
โอ้จัว พ่อบอกให้มึงคุ้มมึงคือบ่คุ้มอีแค่ก็คือกันล่ะมึงอะเนี่ยโอ้บรรยากาศพูดนะเบิ่งสีภรรยาเพิ่นไป คักอืมมึงเห็นมดแดงไป
เห็นแล้วมีแต่
เป็นไดเศรษฐกิจพอเพียงอีหลีตัวนี่ผมเงาะว่า
พอเพียง
บ้านปลากับบาทเดียวพี่น้องได้ต้มเนี่ยไข่มดแดงก็ได้กินโอ้มื้อได้ได้กินจูอีหล่ากับดูแลบ่าวแหน่นั่นแหมจะจะคิ้วหลายเห็นงานจังซี่เด้อ
ไปแล้ว
คุ้มดากเลยไหมล่ะ
จิตใจจะโสดลากก้อยเลย
เออ ถ้าถ้าเขานอนเว้นนี่ล่ะก็สิทธิ์เลยนี่ยินบ่จูจูคนงามตัวนี้ปุ้ยเบิ่งบรรยากาศนะ
สุดยอดครับ
ไปหาแนวมาถอนซะไปบ่หรอกก็ได้
เปรี้ยวมาก
เจ๊เจ๊มีอีกบ่นี่แนวถอนเฮานี่
สวมสวม
บรรยากาศมันได้เด้
สวมเลยลูกพี่
สวมเกาหลีแหมบ่เห็นตัดหญ้าเดินกว้างๆที่ล่ะเป็น
เอามันเหมือน
อีหลากอีเลียดีๆพี่น้อง
นอนเตียง
เนี่ยชีวิตบ้านเฮามันเป็นจังซี่แหละเนี่ย
สุดยอดครับ ชีวิตบ้านๆครับคนสวนนี่ครับ
อันนี้คือ นี่ครับบ่แม่นคนสวนคนดูแล
คนดูแลสวนครับ
คนดูแลสวน
นี่ครับคนดูแลสวนครับเขาแก่ไปอยู่กับนอนเวียดอย่างเดียว
เอ อ แม่นนี่
เขาแก่มาคอยเฝ้าจับเจียงจับจกเรียนใส่งั้น
ว่าอยู่เพิ่นแต่ได้ยินเสียงหมาเห่าเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
ได้ยินเสียงแมนครับมันมีแล้วเตียดด้วยนะเขาแก่มามาดิโอ้ยเฮาขึ้นเตาจกเรียนรถ
<laughs> หมานี่ล่ะเดี๋ยวจะเอาหมาไว้ เออ โอ้ยมีแนวเตียนพร้อม
หางเกียร์บ่แมนก็มีครับมันตัวหมาตัว
อืม <laughs>
หางเกียร์หมาตัวก็มี
เออ หมาตัวก็มี
เออ
ไปทางไหนเนาะ
ตอนยังเสียงมาเลย
แก้เราพี่ไอ้แก้เรา
เออแก่แก่เรา
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเขาไปเอาอยู่
แก่แก่เรา
แก้เมื่อยแก้เมื่อยเฮ็ดสอนมันต้องแก้เมื่อยตัว
วัน ยังไม่
มาแล้วจ้ามาแล้ว แนวถอนเอาแก้วมาด้วย นะครับบรรยากาศชิวๆห่วยคือสิมาหลายจังเนาะบัดที่นี่เนาะ ขนาดว่าอยู่ในโคกเลยนี่อันนี้เป็นโสมเกาหลีนะครับผมจาก
อันนี้เจ๊ไงแรบนี่เจ๊ไง
คุณนายใหญ่นะครับผม
นี่นี่แหละครับเจ๊แหละครับเป็นคนคอยดูแลพวกผมครับ
นะครับผมคุณนายใหญ่นะครับ
แล้วแต่ล้มเจ๊กันนะครับ
นี่ อะไรของมันวะ เออ นี่คือโสมเกาหล
นี่นะครับ อันนี้คือโสมนะครับโสมเกาหลีนะครับ
ี โสมนะครับซื้อมาจากเกาหลี
ไม่ใช่โสมน้ำหน้า
ยายเจิดแก้โสมไหมยายเจิด เว้ยบ่แต่ใครบ่ถามซะ นะครับอันนี้เขาบ่แม่นว่าเหล่าเด้อพี่น้องเด้อยานะครับพี่น้องยาแก้ ไอ้เขาเรียกก็แก้เมื่อยเนาะเฮ็ดเฮ็ดงานไม่เมื่อย
แก้เมื่อยครับแก้เมื่อยแก้ลาอายุวัฒนะคือ
พี่ไอ้ แก้เหล่านะพี่ไอ้
แก่จะปีก็เรานี่
แน่แน่บักทั่วผู้ได้ลาบักทั่วอีกละเดี๋ยว
ไปฝากพ่อใหญ่
เฮ้ย
เอาไปฝากพ่อใหญ่วัว
นี่ครับบักทั่ว
เก็บบักไหลเลยวันนี้นะ
เพิ่นเอาไปขายบ่มื้อนี้
เจ้าเอาไปขายบ่พวก เอาไปฝากพ่อใหญ่วัวนะ
แทบแซ่บพี่น้องแต่ปี
ทั่ว
เดือนนี้นะครับ
โลคัก
เฉพาะทรงไหนให้ เอฟ ซี นะครับประมาณจากสามร้อยชุดได้นะครับ เฉพาะทรงไหนให้ เอฟ ซี นะครับชุดละสามร้อยหกสิบบาทมีอยู่สองร้อยเมล็ดนะครับพี่น้อง
เกี่ยวกับ
เอาไปลาบเท้าจ้าหมี
นับพอ
พูดน่ะยายพินเราไปหลักแง่นั่นนะแง่ไข่หมดแม่ยายหวัน แง่ไข่หมดแดงหลายๆพูดน่ะเอามาเรียกใส่กันเบิ่ง
ยังไม่ได้เดือน
อาจสีเงาเนี่ยพี่น้องเก็บตก บรรยากาศนะครับผมอยู่สวนเฮานี่แหละพูดน่ะเอา เอามาเรียกพี่น้องเฮาเบิ่งนะ สำหรับไข่มดแดง พูดนะ พูดนะได้มันได้โบกหนึ่งมันมันขนาดเลยพี่น้อง เฮ้ย มดแดงหลายๆได้ยะเจิด
เป้งบักหลายเลย
เจ้ากินเป็นบ่มดแดง
กิน
เป็นบ่
กินแม่เป้งแล้ว
เจ้าเรียกเป็นบ่จะเรียกเป็นบ่ ฮะ
บ่ค่ะ
พูดนะแพะเอาสาว สาวพี่น้องเฮาเบิ่งแพะ
นี่แต่แม่เป้งแท้
ปื๊ดพี่น้องเด้อ
แม่สายแม่เร็ว
เป็นไงแพะเศรษฐกิจพอเพียงบ่เฮา
หลายหีบเลยนะ
เปิ้นน่ะปื๊ดหลายแล้วเนาะ นางเอกอยู่ไสนางนางเอกจมหยังนางเอกเจ้า
บ้าหมดแดงขึ้นเต็มเลยแปะแปะ
ยกกระเดา
เฮ้ยคักคักได้หลายบ่พินมาหั่นนี่ เอา อืมคักอีหลีว่ะ จะมีถอนก้อนจักโบกก้อน อืม
หลาย
เอา
เอามันบอกว่าไป
เอา
อันนี้น้ำแดงนะครับ
น้ำแดง
ไฟสนับสนุนครับของเจมาให้
อืม
ครับ
อืม
เจใหญ่ใจสปอร์ตครับเดี๋ยวแต่อารมณ์
สุดยอด อืมแล้วแต่อารมณ์มื้อใดวันพระเด้อ
<laughs> มือนี้แหละครับ
<laughs> แม่มกูได้นอนบ้านดีบ่เนาะ <laughs> อุ้ยแม่ เอาให้จ้ามีนะ พุ่นน่ะแต่หมามันยังอยากนอนพี่น้องเบิ่งพุ่นนี่จู เอาดึกเอาดึกกิ่งเลยล่ะกิ่งเลย นะครับ อาจสิไร้สาระเนี่ยนะครับ ผมอยากเห็นบรรยากาศบ้านสวนเฮานะครับ มันก็บ่ไร้สาระดอกก็คือให้พี่น้องเห็นวัฒนธรรม ความเป็นอยู่
หากินหมาอยู่ด้วยเนี่ยเนาะ
การอยู่การกินเป็นอยู่เฮ็ดจังใดจังซี่นะครับ พี่น้อง
หมดยางนี้มาบ่แดงบ่แดง
บ่ต้องมีพิธี รีตองหยังมากมายดอกเอาแบบบ้านๆเฮานี่แหละ นะครับ อืม
มันสิทรมานสำเร็จบ่แดงพี่น้อง
บ่ มีทุกอย่าง <laughs> บักหอยจูบกับ ถ้าอยากงุ้มก็มีเด้อพี่น้อง
เห็นว่ากินง่ายๆบ่แม่นเนี่ยหมดแดงพุ่นน่ะ
นี่ นี่ นี่ครับ อันยืนนั่นโสดเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดสมัครเป็นพี่ไอ้ก็ได้เด้อครับนั่น นี่
ไม่ดอกมีหมายเลขหนึ่งแล้ว
หึ หมายอันนี้หมายเลขหนึ่งตินี่
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขสองอยู่ไหน
พรรคก้าวไกล
คือบ่น้ำมา
<laughs> นี่ครับ
เปียวอีก
โอเคพี่น้องเนาะนะครับ ได้สละน้อยๆครับพี่น้องไม่เป็นหยังดอกถอนถอนก่อน
เอากินเอาปะเนี่ย
กินบ่เป็น